สบายดีเนาะมาอยู่กับซองไรคัมแซแนลคือเก่าวันนี้ก็ได้ออกมาตัดผมเนาะมีโอกาสได้ออกมาตัดผมก็เลยมาหนังอยู่ในอันกระอูบคำเนาะกระอูบคำเมืองสรบุรีแขวงสวนาเขตมากับสีวันเนาะสัตนาเนาะเจ้าเก่าเนาะเบาหน้าเงาทองค่ะกระผ่านไม่นานนี้เนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิกเนาะพี่น้องเนาะเนาะหูส้งก็จะประมาณนี้เนาะอื เห็ดก็เห็ดเห็ดได้เห็ดดีเนาะงามงามโอ้เตรียมเยนาะพี่เนอะอันนี้คือสำนักงานเนาะปกครองเมืองไทบุรีหาพอนไซ่าหมูเนาะของเล่นจัดเกก็แล้วก็เลยมาหนังถ่า,ายในเกาอุค้ำ นี่ก็ที่เป็นสีวันสัตนาเพิ่อนเนาะพี่อนเนาะเท้าสีดีวิวสีวันน้ำเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนคลิปหนาพอกันใหม่สบายดีสบายดี